สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ในบูธ SUZUKI นะครับผมนะฮะก็ถือว่าเป็นอีกค่ายหนึ่งที่ทำรถออกมาได้สวยงามเลยทีเดียวนะครับ ก็มาดูคันแรกเลยนะครับ ก็จะเป็นรุ่นที่แบบว่านิยมชมชอบกันเลยทีเดียวครับ GSX 750 นะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นทรง Sport Naked นะครับผมนะฮะเนี่ยฮะเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของหน้าปัดเรือนไมล์นะครับนี่ครับ นะฮะ ตัวถังใหญ่เลยทีเดียวนะครับผม นะฮะ เดี๋ยวมาดูด้านข้างกันนะครับ เนี่ยฮะเดี๋ยวเรามาดูด้านหน้าตัวรถกันนะครับ ตัวนี้น่าจะแต่งแล้วนะฮะดูจาก มีชิลนะครับมีเขาเรียกว่ากระจกปลายแฮนด์เรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยฮะใส่การหม้อน้ำแล้วด้วยนะครับผมนะฮะก็เป็น4สูบเรียงนะครับตัวนี้นะฮะก็ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับผมเนี่ยฮะ ท่อนะครับโยชิมุระนะครับผม นะครับแต่งมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ถือว่าสวยงามเลยทีเดียวนะครับสำหรับ GSX S750 นะครับผม มี ABS ด้วยนะฮะเนี่ยฮะก็มีกันดีดเรียบร้อย แต่งมาเรียบร้อยแล้วครับ รุ่นนี้สวยงามนะครับ นะฮะเดี๋ยวมาดูสีดำกันบ้างนะครับเนี่ยฮะสีดำก็เท่ดุดันเลยทีเดียวนะครับ นะฮะ ถัดมานะครับก็จะเป็นสีดำน้ำเงินนะครับ สีนี้ก็ สวยนะครับ ดูผ่านๆสีเหมือนตัว Z900 เลยเนาะ นะฮะ ก็ถือว่า สวยงามเลยทีเดียวนะครับ รุ่นนี้ GSX นะครับ 750 นะฮะ ครับผมภายในงานก็จะมี รุ่นมากมายนะครับผมนี่ก็อีกรุ่นหนึ่งนะครับฮายาบูซะหรือเปล่า <laughs> ฮายาบู ซ่านะครับผมเนี่ยฮะผมพูดผิดก็ขออภัยด้วยนะครับนะฮะเพราะผมเองก็ไม่ค่อยได้มารีวิวตัว SUZUKI เท่าไหร่นะครับ ก็รุ่นนี้สวยนะผมว่านะฮะมีความแบบว่าคลาสสิกมากเลยนะฮะ นี่ฮะ ดูตัวท่อเขาซะก่อนนะครับ นี่ฮะ นะฮะ อ๋อนี่เขามีชื่อรุ่นอยู่ GSX 1300R นะครับ ขออภัยด้วยถ้าพูดผิดนะฮะว่าเขามีชื่อแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นด้วยนะเนี่ยท่อเขาเป็นท่อคู่นะครับ ยา <laughs> พูดก็ผิดอีกนะฮะฮายาบูสะนะครับพูดถูกแล้วนะฮะ นี่ครับผมดูหน้าปัดเรือนไมล์เขาซะก่อนนะฮะนี่ครับผม นะครับใครที่ชอบสปอร์ต ตัวพัน up เนี่ยก็ตัวนี้ถือว่าเป็นรุ่นที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ ถัดมานะครับ จะเป็นสีขาวนะครับผม นะฮะเนี่ยดูด้านหน้าเขาซะก่อนนะฮะ นี่นะครับ สวยนะผมว่าเป็นรุ่นที่แบบว่า น่าจะเหมาะสำหรับ เพื่อนๆที่แบบว่าชอบแนวแบบสปอร์ตซุปเปอร์สปอร์ตเลยนะครับผม นะฮะเดี๋ยวมาดูสเปคกันนะครับนี่นะฮะ นะครับราคาอยู่ที่ 850,000 บาทนะครับผม ฮายาบุสะนะครับผมพูดถูกแล้ว นะฮะก็จะมีหลายสีนะครับสีขาวสีดำสีน้ำเงินนะครับ สีดำก็สวยนะครับผม นะครับถัดมานะครับตัวนี้น่าจะเพิ่งเปิดตัวในงานเลยนะครับผมก็คือตัวGSX 150R นะครับผมนะฮะก็เป็นตัว 150 cc นะครับผม นะฮะเดี๋ยวมาดูกันนะครับนี่ฮะ ผมว่ารุ่นนี้ถือว่าเป็นรุ่นที่สวยนะ 150 cc นะครับคันนี้ไม่แพงนะครับรุ่นนี้ เดี๋ยวผมต้องเช็คราคาอีกทีหนึ่งนะเดี๋ยวพูดผิดไปนะเนี่ยฮะก็1สูบนะครับผม นะฮะเดี๋ยวดูหน้าปัดเรือนไมล์กันนะครับ นี่ครับ ตัวถังนะครับ GSX 150R นะครับผม ก็ ผมว่าน่าจะเป็นตัวที่เป็นคู่แข่ง Yamaha R15 ได้ดีเลยทีเดียวนะฮะรุ่นนี้เนี่ยฮะตัวท่อมันนะครับ นี่ฮะ ถือว่าเป็นรุ่นที่ สวยแล้วก็ราคาไม่แพงนะครับผมนะฮะส่วนราคานี้ผมไม่แน่ใจว่าอยู่ที่เท่าไหร่นะครับต้องไปดูที่สเปคเขานะครับ ถัดมานะครับ ตัวนี้จะเป็น GSX นะครับ 1,000 นะครับผม นะฮะนี่เพิ่งออกมาใหม่เลยนะครับ GS 1000 นะครับ นะฮะนี่ฮะ สวยมากเลย นี่ฮะ GSX 1000R นะครับ เดี๋ยวมาดูหน้าปัดเรือนไมล์เขานะครับผม นี่นะฮะ ตัวถังค่อนข้างใหญ่ดุดันเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้ท่อเขาแต่งมาแล้วนะครับโยชิมุระนะครับนี่ฮะ ผมว่าท่อนี้เป็นท่อที่แบบคลาสสิกมากอะสวย นะครับ นี่ฮะชื่อรุ่น GSX 1000 นะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูรุ่น ถัดไปนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว GSX 150 นะฮะ ก็อีกสีหนึ่งนะครับเป็นสีดำ นะครับผม เดี๋ยวเรามาดู Super Sport กันบ้างนะครับนี่ฮะ ก็ยืนเรียงกันเป็นแถวๆเลยสีน้ำเงินสวยเด่นเลยนะครับเนี่ยฮะ ก็จะเป็น รถที่เขาแต่งนะครับเป็นแนวแข่งนะครับผมเนี่ยฮะ นี่ก็อีกรุ่นหนึ่งนะครับผมอันนี้ก็ให้ดูภาพบรรยากาศในงาน SUZUKI นะครับผมบูธ SUZUKI นะครับขออภัยนะครับงานมอเตอร์ โชว์นะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาดูสเปคนะครับ ตัว GSX 1000 นี่นะฮะสเปคเป็นแบบนี้นะครับผมนี่ก็จะเป็นตัวแต่ง แข่งนะครับ ท่อเดี๋ยวผมขอดูท่อหน่อยสวยมากเลยท่อ Akrapovic นะครับนี่ครับนี่ครับ สวยเด่นเลยครับ SUZUKI ก็เป็นอีกค่ายหนึ่งที่ผมว่าทำออกมาได้ดีนะครับ โดยเฉพาะ ตัวพันนะครับ เนี่ยฮะพี่เขากำลังคล่อมดูฮะสวยนะครับ ด้านหน้าไฟตากลม ตรงกลางนะครับผม นะฮะ ก็ในงาน ก็จะมีรถหลายค่ายมากมายนะครับ ตัวนี้จะเป็น V-Strom นะครับผม Suzuki V-Strom นะครับ เป็นแนว Touring นะครับผม นะฮะเดี๋ยวขออนุญาตดูใกล้ๆนิดหนึ่งนะครับ หน้าปัดเรือนไมล์จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ฮะ V-Strom นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ Suzuki V-Strom ดูท่อเขานะครับเนี่ยฮะ ก็ เหมาะสมกับคนที่ชอบแนว touring นะครับ V-Strom 650 นะครับผม นะฮะเดี๋ยวมาดูด้านข้างกันนะครับ นี่นะฮะ อีกมุมหนึ่งนะครับ V-Strom 650 นะครับ SUZUKI นะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูตัว GSX 1000 F นะครับผมนี่ก็อีกรุ่นหนึ่งนะครับมีหลายรุ่นเลยทีเดียวนะครับ ผมก็รีวิวกันเมื่อยเลยนะวันนี้นี่ฮะ เดี๋ยวดูสเปคกันนะครับ GSX S 1000 F นะครับ นะฮะถ้าพูดชื่ออะไรผิดไปก็ขออภัยด้วยนะครับ ราคาอยู่ที่ 619,000 บาทนะครับ ก็ไม่แพงนะครับตัวนี้นะฮะ สวยนะ เนี่ยฮะ ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจนะครับเนี่ยฮะ กี่สูบเรียงเนี่ยผมไม่แน่ใจดูใกล้ๆอ่ะ4สูบเรียงครับขออภัย เนี่ยฮะ เดี๋ยวดูหน้าปัดเรือนไมล์รุ่นนี้กันหน่อยนะฮะผมว่ารุ่นนี้สวยดีขอรีวิวเยอะนิดนึงนะครับ เนี่ยฮะหน้าปัดเรือนไมล์นะครับ ตัวถังนะครับ ตัวท่อนะครับผม นะล้อแล้วก็ด้านหลังนะครับ นี่นะครับก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจเลยนะครับ เดี๋ยวผมไปดูแนวคลาสสิกของเขาบ้างนะครับ เนี่ยฮะก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ C50 นะครับ บุรวาดนะครับ คือรุ่นอะไรเอ่ยรุ่นนี้ผมก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันแต่สวยดีนะครับ ก็จะมีความอารมณ์เหมือนฮาร์เลย์หน่อยนะฮะเนี่ยฮะสเปครุ่นนี้นะครับ 399,000 บาทนะครับ นะพูดมากคอแห้งนะเสียงหายนะครับเดี๋ยวเรามาดูอีกหลายๆรุ่นกันนะครับที่ เอามาโชว์กันในบูธ SUZUKI นะครับ นี่จะเป็นรุ่น SV 650A นะครับเนี่ยนะฮะ ราคาจะอยู่ที่ 289,000 บาทนะครับก็จะเป็นออก แนวสปอร์ต naked เหมือนกันนะฮะ มีความเป็นคาเฟ่เล็กๆนะครับเนี่ยฮะ นี่ฮะหม้อน้ำนะครับผม สวยงามนะฮะเดี๋ยวมาดูหน้าปัดเรือนไมล์กันนะครับ ผมไม่ค่อยได้มารีวิวค่าย SUZUKI เลยอะ พอมาเห็นแล้วก็ถือว่าเป็นค่ายที่ทำรถออกมาได้สวยนะครับ เนี่ยฮะ สวยงามครับผมว่า รุ่นนี้น่าสนใจนะ ดูแล้วแบบว่ามีความ พลิ้วๆ naked naked หน่อยครับเนี่ยฮะ นะครับผมถัดมานะครับ อันนี้รุ่นอะไรเอ่ยเดี๋ยวผมไปดูกัน นะน่าจะรุ่นเดียวกับเมื่อกี้ป่ะฮะ นี่ฮะ ชื่อรุ่นว่า SV 650นะครับรุ่นนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจ นะครับเนี่ยครับเขาทำเป็นทรง Scramble ด้วย มีหลายรุ่นเลยทีเดียวนะครับ นี่ก็อีกรุ่นหนึ่งนะครับพี่ก็เช็ดอยู่แวนแวนครับตัวนี้แวนแวน200แวนแวนนะครับรุ่นนี้ ครับอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศในบูธของ SUZUKI นะครับเนี่ยฮะ ก็เป็นภาพรวมนะครับผมเดี๋ยวผมจะไปรีวิวบูธถัดไปนะครับเพราะว่าเวลาผมเหลือน้อยแล้วนะครับ เนี่ยฮะก็เดี๋ยวต่อไปคงไปรีวิวบูธคาวาซากิแล้วล่ะครับ เดี๋ยวเจอกันบูธต่อไปครับสวัสดีครับ